โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการล้างทำความสะอาดแปรงแต่งหน้ากัน เพราะว่าแปรงแต่งหน้าที่เราใช้ทุกวันมันจะมี ทั้งสีฝุ่นสีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆตกค้างรวมทั้งฝุ่นละอองต่างๆนะคะ เราต้องทำการซักล้างทำความสะอาดเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาสุขอนามัยของผิวหน้าเรานะ วันนี้เราจะใช้ตัว นี่สบู่น้ำผึ้งรักษาสิวของจักรีนะคะ ตัวนี้เป็นสบู่น้ำผึ้งในตำนานจริงๆเลอค่าราคาน่ารักนะคะ นี่เราจะเปิดน้ำก๊อกเบาๆ ไหลผ่าน เวลาเราล้างแปรงนะ เราจะให้น้ำมันผ่าน เราเอาแปรงวาง เราจะให้น้ำมันผ่าน ตรงบริเวณ แปรงแต่ไม่ให้โดน โคลนนะคะ เพราะว่าการที่น้ำมันโดนโคลนมันจะทำให้แบบกาวหลุด แล้วเราจะเอาสบู่น้ำผึ้งเทลงบนที่ล้างแปรงแบบนี้ เราผ่านแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาแปรงวนอย่างนี้ นี่อย่างนี้ เอาน้ำผ่านแบบนี้นะคะ อ่า ผ่านแบบนี้แล้วก็วนวน นี่ โอเคแบบนี้ทีละอันทีละอัน แบบนี้นะคะ มันจะทำให้แบบ เข้าถึงแปรงแล้วโดยที่ไม่โดนโคลนแปรงเป็นความสกปรกที่อยู่ในนั้นเห็นไหม ฝุ่นละอองนี่ขนาดแค่แปรงอันเดียวน้ำดำปีเลย เราใช้มาแปรงมาหนักหน่วงเราต้องล้างเขาด้วย อ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะ คลี่แบบนี้ ทีนี้ตอนนี้จะเป็นการล้างเอาฟองสบู่ออก เสร็จแล้วพอเรารู้สึกว่าเอาออกจนเกลี้ยงแล้วให้เรานี่เราจะบีบน้ำออกเราก็ต้อง คว่ำลงอย่างนี้นะคะไม่ให้มันโดน อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาไปตาก แล้วก็เอาผ้าขนหนูผ้าขนหนูที่เป็นผ้าแบบลักษณะนาโนซับน้ำได้ดีแบบนี้นะซับเขาอีกทีแล้วเวลาตาก อ่าถ้าเกิดใครไม่มีที่ตากแบบตั้งแปรงนะคะ ก็ให้วางนอนกับผ้าขนหนูแบบนี้ได้เลย ตากแดดตากแดดที่ถ้าเป็นแปรงขนสัตว์แนะนำให้เป็นแดดที่แบบไม่แดงจ้าไม่แรงจัดแดดไม่แบบไม่แดดร้อนมากนะคะ เดี๋ยวขนแปรงมันจะกรอบ อ่าเรียบร้อยค่ะ